สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกล่องเปล่านะคะ วันนี้มาพบกับเกม PUBG MOBILE ทางช่องกล่องเปล่า ก็มีกิจกรรมแจก หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม UC อี พี หนึ่ง นะ กิจกรรมวันนี้มีชื่อว่าที่นั่งรถดนตรีนะคะ เป็นยังไงมาฟังกติกากันได้เลยค่ะ กติกามีอยู่ว่าให้น้องๆเลือกที่จะเดินหรือจะวิ่งก็ได้นะคะ วิ่งรอบรถ สัญญาณในการขึ้นรถนะคะ พี่อ้วนจะยิงปืน หนึ่งแม็กสี่สิบนัดนะคะ เมื่อกระสุนหมดให้น้องๆรีบขึ้นรถที่มีที่นั่งใกล้ตัวน้องมากที่สุด จะมีน้องหนึ่งคนนะคะ ไม่สามารถขึ้นรถได้ จะโดนพี่ยิงกลายเป็นกล่อง เราจะทำไปจนกว่าเหลือหนึ่งคนสุดท้ายเป็นผู้ชนะไปเลยจ้า
โอเคนะพี่จะยิงแล้วนะ หนึ่ง สองสาม ไหน ใครไม่ได้ขึ้นรถ ใครไม่ขึ้นรถ พี่ขอยิงนะ
โอเค ทุกคนลงรถค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่แป๊บนึงค่ะ แป๊บนึงแป๊บนึง น้องน้องหยุดก่อนค่ะหยุดก่อน
โอเค
โอเค ใช่ใช่
ให้เหลือสาม
ใช่พี่เริ่มค่ะเริ่ม
หนึ่งสองสาม โอ้ยวงมาอีกแล้ว
ต่อเลยค่ะต่อเลยต่อเลย ไม่ไม่ต้องเอาเอารถออกก่อนค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แป๊บนึงแป๊บนึง ระวังนะระวัง เอา
ตายวง เอา เอาไว้เอาวง มาแรงจริง กี่คนครับ เหลือแค่สอง
ได้ค่ะ
หนึ่ง สองสาม
เดี๋ยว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 มีน้องแอบขึ้นก่อนอะเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาใหม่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 มีน้องแอบขึ้นก่อนอะ เอาใหม่เอาใหม่ค่ะ
เออ โอ้โหคนเบอร์สามเลยนะที่เราก็โดน
ไม่เหรออันนี้เองเราไปต่อเลย
โอเคลงรถจ้า
เรารอดได้ไงวะ ใจเต้นมากคิดแต่
ไม่รถออกแล้วครับ
ไม่ไม่พี่น้องนั่งแทนแล้ว
เอาเหรอโอเค
ใช่ใช่
อันนี้ออกคนเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม โอ้ มากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอารถออกก่อน
เอาแล้ว เอาแล้ว
โอ้โห
เริ่มเลยนะ เริ่มเลยครับ
เดี๋ยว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 มีคนขึ้นก่อนอะ
น้องเสื้อเหลืองขึ้นพอดีเห็นน้องเสื้อเหลืองขึ้นไง
โอ้โห
เอาใหม่ค่ะเอาใหม่
เอาไหมครับ
สวัสดีครับ สวยครับ สวยครับ ลาก่อนครับ
แล้วไปเลย
รู้สึกเหมือนน้องโก้
ไม่ใช่
ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกล่องเปล่านะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ